迎接每个汹涌澎湃。
ใช่เลย
从火中
นี่ก็คือหิมะ
阻碍，
ฮะจือชีท่านเก่งจังเลย
星辰大海，悬崖边的雏鸟，
ว้าว ว้า ว
翅膀张开，要飞得高。
ที่นี่ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจี ดอกไม้เบ่งบาน ไม่มีบรรยากาศตรุษจีนเลย แล้วก็ไม่เหมือนวันสิ้นปีด้วย
แล้วต้องทำยังไงถึงเหมือนวันสิ้นปี
ข้าจำได้ว่า อย่างน้อย ก็ต้องมีหิมะนะ
หิมะเหรอ
อย่าบอกว่าท่านไม่เคยเห็นหิมะเลยนะ
มันคืออะไรเหรอ
มันคือ สิ่งที่มีสีขาว เย็นๆ พออยู่ในมือก็จะละลายไป ถ้าหิมะตก พวกเราก็สามารถปั้นตุ๊กตาหิมะ เอาหิมะปาใส่กันคึกคักและสนุกมากเลยล่ะ
เจ้าอยากเห็นหิมะไหม ใช่สิ่งนี้ไหม
ฮะ
眼中的天总是耀眼的蓝，离港的船，远航，静待风来，假设从火中
ใช่เลย นี่ก็คือหิมะ
阻碍，
ฮะ จือชีท่านเก่งจังเลย
星辰大海，悬崖边的雏鸟，
ว้า ว ว้า ว
翅膀张开，要飞得高，
ว้าว
才能
ว้าว
不负期待。你听海浪他说，清风自来。去飞吧，哪怕遇见风暴迫降火海，哪怕荆棘会将我掩埋，我本就应该迎接每个汹涌澎湃。这世界有精彩也有平凡的片段，全力以赴过就足够勇敢。下一站在前方向我召唤。当微风吹开这成千纸鹤的信件，泛黄的纸张倒映被遗忘的心愿。我想要对话当初那份执着热烈，感谢你没退却，感谢你始终守护着信念。去飞吧，哪怕遇见风暴迫降火海，哪怕荆棘会将我掩埋，我本就应该
ว้า ว เห็นหรือยัง
迎接每个汹涌澎湃。这世界有精彩也有平凡的片段，全力以赴过就足够勇敢。下一站，在前方向我
มา พับแบบนี้
召
แล้วค่อยพับอีกที
ครับ
บีบ
บีบ
บีบ ขอบขางๆของมัน1 2 3 4 5บีบอีกที
บี้ หนึ่งสองสามสี่
ว้าว ดูดีมากใช่ไหมล่ะ
ว้า วฮ่าฮ่า
มา ตรวจดูของคนอื่นหน่อย <gasps> นี่มันขี้เหร่เกินไปแล้ว เกี๊ยวยักษ์ชัดๆเด้อ
ว้ายเกียวเกียว
ขี้เหร่ตรงไหน
ตรงนี้ไม่ใช่ความผิดเขา เดิมทีบ้านเราไม่เคยห่อเกี๊ยวอย่างคึกคักมาก่อนเลย
อย่างนั้นเหรอ พี่หญิงมู่ แล้วเวลาที่บ้านท่านฉลองปีใหม่จะทำอะไรกันบ้างอะ
ไหว้บรรพบุรุษทานข้าวในบ้าน สอบวิชานะ ถ้าปีไหนที่สอบไม่ถึงเกณฑ์ ก็จะถูกตี
ฮะ ฮะ
มิน่าล่ะอาเหยาถึงโดดเด่นทุกเรื่องเลย
เอาอีกแล้ว
แต่นวดแป้งเกี๊ยวได้หนาอย่างกับผ้าห่ม
เพิ่งผ่านไปไม่กี่วัน ท่านก็เริ่มรังเกียจข้าแล้วใช่หรือไม่ เอาสิ ท่านนวดเอง
เอ้ยอย่าข้าล้อเล่นนะข้าไม่กล้าหรอก
ข้าจะดูท่านนวดแป้ง
โอ้โห
<laughs> หวานมากเลย
หวานมากเลย
พี่ใหญ่เร็วผมขาวแล้ว
นี่นะ
แกล้งข้าเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โห
นี่
นี่ไง
มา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 
ฮะ